รีมรกต
สวัสดีจ้า
สตรอเบอรี่มรกต
นี่เป็นวิถีชีวิตพี่น้อง
สตรอเบอรี่มรกตสบู่แลคโตสคอลลาหยุด
ของคนขายข้าวก่ำพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันซอยกันเก็บกากเด้อพี่น้องเด้อกากนี่พี่น้องนี่กากข้าวที่มันสีบ่ออกนะคะ
มันบดจังไดบ่เนาะ
นี่นะคะ เป็นข้าวเหนียวดำเด้อพี่น้องเด้อถ้าสีแบบข้าวกล้องนี่ก็สิบ่ได้เก็บแบบนี้นะคะ
บดหลายก็สิมุนติ มันสีเพิ่นก็มุน
สตรอเบอรี่มรกต
แต่ว่า ลูกค้าเพิ่นอยากกินแบบอ่อนๆก็ต้องสีแบบ
สตรอเบอรี่มรกต คอลลาหยุด
คัดเม็ดพี่น้องสีแบบคัดเม็ดมันก็จะมีกากมีแกบเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องมา
แม่น
เก็บมาคัดออกนะคะ มาฟัดออกพี่น้องบ่ให้มันมีกากนะคะ ใส่เวลาในการเคลียร์พี่น้อง บางคนก็ว่าโอ้ยโลละ50 บาทคือขายแพงเด้อพี่น้องบ่แพงเด้อจ้าเพื่อสิเฮ็ดได้พี่น้อง ซื้อกินโลดจ้ามีประโยชน์ มีประโยชน์มากมายเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องคนเก็บกาก
แม่น
เก็บดีเก็บเร็วพี่น้องเก็บไปนำกินไปนำพี่น้อง
แม่น
ข้าวก่ำเด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะพี่น้องหลังจากที่เก็บได้เรียบร้อยพี่น้องก็จะมาเทใส่ คุไว้นะพี่น้องเด้อไว้ถ้าบรรจุถุงพี่น้องถุงละ1 กิโลพี่น้อง50 บาทเด้อพี่น้องเด้อไม่สิบอกวิธีการนึ่งเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องนำข้าวเหนียวดำนี่เด้อพี่น้องเด้อ ไปแช่พี่น้องไปแช่ไว้คืนหนึ่งพี่น้องแช่ผสม กับข้าวเหนียวขาวพี่น้องหลายคนบอกว่าสีขัดแล้วย่านมันบ่ดำพี่น้องรับประกันความดำพี่น้อง
ขนาดเอาไปเฮ็ดข้าวต้มยังต้มน้ำดำปื้อ
ขนาดเอาไปต้มข้าวต้มเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิเอามาแกะให้เบิ่งพี่น้องตอนนี้กำลังทำการ ต้มข้าวต้มกินเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาบ่ได้สี แบบคัดเม็ดนี่บ่ได้สีได้ง่ายๆเด้อพี่น้องบางโรงสีเพิ่นก็บ่สีให้นะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้หม้องสีแล้วพี่น้องเพิ่นสีให้แต่ว่ามันสิมีกากมีแกบหลายพี่น้องเฮาก็ต้องมาสี มาเก็บมาคัดมาฟัดออกพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งกับพี่นายพนักงานพี่น้อง
หวานเลย
นี่นะคะเราก็มีพนักงานทุนแรงหลายพี่น้องโลละ
โอ้ย ต้มจะบอกเขาสิยังกับปาก
เก็บได้โลละ50 บาทพี่น้องบ่เหลือหยังพี่น้องเบิ่งที่ละจ้า พนักงานของเราเก็บไปนำอารมณ์ดีนะคะเต้นไปนำพี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บแล้วพี่น้องก็ต้องมาเช็คอีกรอบที่สองพี่น้องหลังพี่น้องเอาไปแช่น้ำพี่น้องอันใดมันเป็นแกบเป็นหยังมันก็จะ อาจจะลอยขึ้นเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็เทถิ่มพี่น้อง เอาไปแช่นะคะใส่ข้าวเหนียวพี่น้องถ้าอยากให้มันอ่อนนุ่มเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องเอาข้าวเหนียวซื้อพี่น้องข้าวเหนียวกระสอบนั่นพี่น้องมาใส่กันพี่น้อง บ่ต้องย่านว่ามันสิบ่ดำพี่น้องพอแต่มาลงไปแล้วพี่น้องน้ำความดำของข้าวก่ำข้าวเหนียวลืมผัวของเฮาพี่น้องก็สิซึมใส่เด้อพี่น้องเด้อ ดำแน่นอน 100% นะคะบ่ต้องย่านว่ามันบ่ดำพี่น้อง นอกจากที่สินึ่ง นอกจากสินึ่งกินได้พี่น้อง ข้าวเหนียวดำลืมผัวเฮาก็ยังสามารถหุงได้พี่น้อง ให้พี่น้องนำข้าวเหนียวดำลืมผัวของเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อ ประมาณ 1 กำมือจั่งซี้พี่น้อง เอาไปหุงใส่กับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ฟังบ่ผิด ข้าวเหนียวหุงใส่กับข้าวเจ้าพี่น้อง หุงออกมาแล้วมันก็สิเป็นคือข้าวไรซ์เบอร์รี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้แตกต่างกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มีเวลาซื้อไปแล้ว บ่มีเวลานึ่งกินเด้อพี่น้องเด้อ สามารถนำข้าวเหนียวดำลืมผัวของเฮานี่ไปหุงพี่น้อง ใส่กับข้าวสวยได้พี่น้อง ใหม่หุงกินเป็นประจำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนที่อยู่กรุงเทพฯ บ่มีเตา บ่มีเตาถ่าน บ่มีหวด บ่มีหยังก็สามารถซื้อไปหุงกิน คือจั่งข้าวไรซ์เบอร์รี่พี่น้อง เป็นการประหยัดไปอีกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง ใส่ 1 กำมือเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องใส่หลายนะพี่น้อง รับรองว่าแลดำ แล้วก็มีประโยชน์คุณค่าทางอาหารพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใหม่ก็เอาความรู้ในการนั่นแช่ข้าวเหนียว ในการหุงข้าวมาฝากพี่ฝากน้อง ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ